กลับมาที่ประเด็นโลกเราจะต่อสายไปที่อาจารย์ปณิธานวัฒนายากรคุณผู้ฟังความมั่นคงและความสัมพันธ์ระดับโลกไม่มีใคร ที่จะพลาดอาจารย์ปณิธานได้ครับสวัสดีครับอาจารย์ปณิธานครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณวาสนพงศ์ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
โอ้โห ครับอาจารย์มีแฟนเยอะมากแถวนี้ต้องแวะมาบ่อยๆครับอาจารย์ครับอาจารย์กัมพูชากับไทยก่อนเลยครับอาจารย์มองประเด็นนี้ยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับก็ เป็นเรื่องเหมือนกับเพื่อนเราเผาเรือนนะครับ ถ้าเราไม่ระวัง นะครับที่พูดอย่างนั้นก็เพราะว่าเพิ่งคุยกันในที่ประชุมกรรมการชายแดนทั่วไปกัมพูชาอย่างที่หลายท่านทราบนะครับ
ครับ
เมื่อวันที่1ที่เมืองไทยนี่เอง
ครับ
กรรมการนี้ก็ในระดับรัฐมนตรีกลาโหม ผู้บังคับบัญชาทหารเจ้าหน้าที่ระดับสูงนะครับ คุยกันเกือบ20เรื่องนะครับ คุยกันเรื่องเกี่ยวกับการค้าแรงงานป้องกันอาชญากรรมทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ
ครับ
เรื่องจุดผ่านแดนนะครับ เรื่องสิ่งแวดล้อมการบรรเทาสาธารณภัยการเกษตรการท่องเที่ยว คุณวัฒนพงศ์ครับ
ครับ
คุยฟังแล้วเนี่ยเคลิ้มเลยว่าไทยกัมพูชาจะพัฒนาสถาพรจะร่วมมือกันนะครับ แล้วก็ยังเน้นเรื่องสำคัญอีกเรื่องด้วยว่าถ้ามีปัญหาอะไรนะครับ
ครับ
ก็ให้ GBC รีบคุยกันระงับเหตุร้าย โดยเฉพาะเรื่องการลุกล้ำอธิปไตยการละเมิด MOU 43 ข้อ 5 ครับที่ว่าตอนนี้มีการวางกำลังกันเข้าไปตลอดแนวพิพาทช่องอานม้าช่องบกภูมะเขือ
ครับ
ตาเมือนทมพระวิหารอย่างที่เราทราบนะครับก็ทราบกันอยู่แล้วว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดี แล้วก็บอกว่า ข้อ 5 เนี่ยให้ถอยกลับไปอย่างที่ตั้งเดิมไม่ให้มีการเผชิญหน้า นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเกิดแนวโน้มไม่ดีก็ให้รีบยับยั้งก่อนบานปลาย
ครับ
นะครับ คุยกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาไม่กี่วันสวนทางกันหมดเลยครับ คุณวัฒนพงศ์ครับ
ห้าห้า
ปะทะกันนะครับ เสียชีวิตกันกล่าวหากันว่าละเมิดกันยิงกันก่อนอีลุงตุงนังไปหมดเลยครับก็ไอเนี้ยเป็นเรื่องซึ่ง
ครับ
สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาสำคัญ มากๆนะครับ ในกลไกที่มันซับซ้อนทั้งระดับผู้นำที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการระดับปฏิบัติ แล้วก็ประชาชนตอนนี้ก็ โต้ตอบกันไปกันมาผ่านสังคมออนไลน์เต็มไปหมดเลยครับอันนี้เป็นเรื่องความอ่อนแอสะสมของเรา
อืม ครับ
ความ ขยันขันแข็งการลุกคืบแล้วก็พลังใหม่ที่กัมพูชาได้รับจากมหาอำนาจหลายประเทศไปตั้งฐานทัพในบ้านเขาบ้างนะครับแล้วก็สนับสนุน
ห้าห้า
บ้างเพื่อเราเผาเรือนี่รวมทั้งหลายประเทศที่เป็นเพื่อนเรานะครับแล้วไปสนับสนุนกัมพูชา ยุทโธปกรณ์ใหม่ๆก็เข้ามาเยอะทั้งโดรนทั้ง
อืม
ยานเกราะต่างๆไอ้การขุดสนามเพลาะแบบนั้นน่ะจะมีอีกเยอะเลยครับถ้าไม่คุยกันให้ดีครับคุณวัฒนพงศ์ครับ
ครับอาจารย์ครับคือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยจริงๆแล้วกัมพูชาเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านติดกับเรา ตอนนี้ในสังคมออนไลน์เนี่ยสะท้อนความดราม่านะครับอาจารย์ผมขอใช้คำนี้คืออยากจะใช้คำว่าเกลียดชังแต่เราคือคนกัมพูชาก็มาอยู่ในบ้านเราเป็นแรงงานมากมายเราไม่ถึงกับเกลียดชังเพื่อนบ้านไปจริงนัก แต่ก็ไม่ค่อยชอบใจก็ดราม่าใส่กันตลอดเวลาแต่อาจารย์ครับในยุคคุณอภิสิทธิ์มีเรื่องเขาพระวิหารขึ้นศาลโลกในขณะที่ยุคคุณทักษิณย้อนกลับไปเนี่ยเผาสถานทูตก็มีเรื่องน้องกบสุวรรณันท์เราพูดหลายครั้งแต่ว่าน้องกบไม่ได้เสียหายอะไรมันเป็นดราม่าในประเทศเขาแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับ กัมพูชาและยุคนั้นยุคคุณทักษิณซะด้วยและยุคคุณอภิสิทธิ์ก็ด้วยขณะเดียวกันตอนนี้มันดูเหมือนกลับมาหึ่มหึ่มทั้งที่ ผู้นำก็สนิททั้งตัวคุณฮุนมาเน็ตแล้วก็คุณอิงหรือแม้แต่คุณทักษิณกับคุณฮุนเซนทำไมเราดึงตรงนี้มาใช้งานอะไรไม่ได้หรือยังไงครับอาจารย์เบื้องหลังมันคืออะไรกันแน่ฮะ
ก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับก็ต้องเรียนแบบเปิดตำราเลยว่า
ฮะ เออ
ในเวทีโลกนี้ไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวร
โอ้โหครับ
มีทั้งผลประโยชน์ของประเทศผลประโยชน์ของกลุ่มนะครับของผู้นำกันแทบทั้งสิ้นเลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เดินเกมกันหลายหน้าหลายกระดาน นะครับโดยเฉพาะ
ครับ
กัมพูชาเนี่ยนะครับลวดลายเรียนมาจากฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสปกครองกัมพูชาเกือบ100
อ่า
ปีนะครับ
ครับ
คริสตศักราช 1853 ถึง 1950 กว่าๆนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ตรงเนี้ยก็ทำให้เราเห็นว่าต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งก็ไปโทษเขาทั้งหมดก็ไม่ได้นะครับประเทศใครใครก็ต้องการรักษาประโยชน์แล้วก็ถ้าเขามีเอกภาพเขามีฐานชาตินิยมของประชาชนสนับสนุนเขาก็เดินเกมเต็มที่ถ้าเราอ่อนแอนะครับดูจีนสิครับคุณวาสนพงศ์ครับตอนนี้ลั่นกลองรบกับอเมริกันไม่ถอยสักก้าว
ฮะ ครับ ฮะ อา
นะครับในแง่ของประชาชนนะครับบอกให้สู้เลยรบเลยทั้งที่ตัวเองก็
ครับ
โดนผลเสียเข้าไปเยอะ
ฮะ
ดูยูเครนยูรัสเซียสิครับไม่มีใครถอยสักก้าว
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ชัดเจนนะครับว่าชาตินิยมเนี่ยก็ได้ผล นะครับดูแคนาดาสิครับ
อือฮึ
ทั้งขู่ทั้งปลอบทั้งจะซื้อรัฐก็ไม่ยอมนะครับกษัตริย์อังกฤษ เสด็จไปก็กระตุ้นความรู้สึกความเป็นจักรภพอังกฤษ
ฮะ ครับ
คือเรื่องเหล่านี้ก็ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันแต่ว่า
อือฮึอือฮึ
ประเด็นคือว่าถ้ามันบานปลายถ้ามันเข้าใจผิดอย่างที่เมื่อกี้คุณวัฒนพงศ์พูดนะครับ
อือฮึ
ถ้ามันกล่าวหากันไปโดยที่ไม่มี ข้อเท็จจริงเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้ยากแล้วมันก็จะผิดใจกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องผมคิดว่าเปิดเผยข้อเท็จจริงให้มากที่สุดนะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีความลับเท่าไหร่นะครับในเรื่องการต่างประเทศสองก็ดำเนินการเชิงรุกเลยหมายความว่าเชิงรุกในแง่ที่ดีนะครับ
ครับ อืม ครับ
ว่าจะร่วมมือกัน ก็จัดการเรื่อง MOU 43 นี่เลย
ห้า
นะครับจะแก้จะเพิ่มจะยกเลิกก็ให้มันชัดๆนะครับก็อาจจะดีกว่าคลุมเครือค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวค่อยเจรจาแล้วระหว่างนี้เราก็ เสียเปรียบหรือไม่นะครับแล้วเราก็
อืมๆๆ
มีปัญหาหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องชั่งน้ำหนักครับคุณวัฒนพงศ์ครับ
ครับอาจารย์ครับตอนนี้กัมพูชาเขาเพื่อนเราเผาเรือนคือ คืออาจารย์ครับเพื่อนเราไปเข้าข้างกัมพูชาหรือว่าใครแบ็กจีนกับเขาสนิทกันมากขึ้นไหมหรือว่าก็งอนงอนกันเห็นว่าก็จะซ้อมรบกับอเมริกาเพราะคุณฮุนมาเน็ตเขาก็จบแซนเฮิร์สใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดคือเขาก็จบอเมริกาโอ้ดังนั้นเอ๊ะเขาก็จะซ้อมรบกับอเมริกาด้วยตกลงกัมพูชาตอนนี้เขายังไงฮะอาจารย์
ใช่ครับ ครับกัมพูชาตอนนี้มีพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดอยู่หลายประเทศนะครับจะพูดชื่อเลยก็ได้
ฮะ ครับ
พันธมิตรเก่าเวียดนามสปป.ลาวเนี่ยก็ใกล้ชิดมาก
อ๋อ
นะครับและอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในค่ายคอมมิวนิสต์เก่าอยู่ในกลุ่มบริวารฝรั่งเศสอยู่แล้ว
ครับ ครับ ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็มีความเห็นอกเห็นใจกันเข้าใจกันระบบเดียวกัน
ฮะ รัฐอาณานิคมเก่าครับครับ
เยอะ ถึงแม้ตอนหลังกัมพูชาก็เปลี่ยนไปเยอะตอนหลังมีจีนเข้ามาโครงการใหญ่ๆ
อา ครับ
ดาราสาครเอ่ย
ฮะ
เช่าสนามบินเช่าฐานทัพต่างๆเอ่ยก็ทำให้กัมพูชาคึกคักเข้มแข็งมีพลังอย่างน่าทึ่งนะครับเพราะว่ากำลัง
ครับ
รบของจีนเนี่ยอัดฉีดเข้าไป นะครับอันนี้ก็ต้องคุยกับจีนนะครับเราแล้วก็ใช่ครับแล้วก็มีเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นด้วยไปกับสหรัฐด้วยนะครับแล้วก็แบมือขอ เงินสนับสนุนขอการบริจาคทั่วโลกเลยครับ
ครับ
เขาก็กลายเป็นประเทศที่เคลื่อนไหวในเวทีโลก เข้มข้นมากนะครับศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเนี่ยผมคิดว่าเขารู้จักดี เขามีพรรคพวกมีเพื่อนฝูงเคยเป็นบริวารของหลายกรรมการเก่านะครับก็ได้เปรียบหลายเรื่องนะครับเพราะฉะนั้น เราก็เห็นว่า ประเทศไหนรอบๆเขาอ่อนแอเขาก็เดิน
ฮะ
นะครับจังหวะเชิงรุกแม้กับพวกเดียวกันเองกับเวียดนามเขาก็เดินนะครับเวียดนามเคยต้องทำสงครามสั่งสอนเข้าไปนะครับแล้วเข้าไปยึดครองกัมพูชา
ครับ อืมอืม
ส่งกำลังทหารเกือบ 200,000 นายไปยึดครองแต่ในที่สุดก็สู้ไม่ไหวนะครับเพราะว่ากัมพูชาก็หันมาขอให้ไทยเนี่ยช่วยสนับสนุนสหรัฐเนี่ยช่วยสนับสนุนไปรบกับเวียดนามในกัมพูชา
ครับ
ซับซ้อนมากครับแต่ว่าทั้งหมดเหล่านี้เราต้องเข้าใจว่า เรามองไปข้างหน้ากัมพูชาวันนี้ไม่ใช่กัมพูชาเดิมผู้นำรุ่นใหม่ กำลังสถาปนาอำนาจทางการเมืองอย่างเข้มแข็ง
อือฮึๆ
แล้วก็จุดประกายชาตินิยมนะครับ
อืม
โพสต์โซเชียล สังคมออนไลน์เลยบอกว่าใช่ครับผมเองแหละครับเป็นคนสั่งการผมเองแหละครับเป็นคนที่ดำเนินการผมเองแหละครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่ที่สุดชาวกัมพูชาก็เห็นด้วยนะครับ
อา ครับ
แล้วก็ให้การสนับสนุนค่อนข้างเยอะ
อา ครับ
นะครับเพราะว่าตรงนี้ก็เอาไปหนุนฐานทางเศรษฐกิจที่อ่อนแอ
การเมืองอืม
นะครับทุกประเทศก็อ่อนแอของเขาอ่อนแอมากกว่าเดิม
ครับ
เงินบริจาคก็ร่อยหรอนะครับก็เลยต้องเปิดให้เช่าฐานทัพเปิดให้มีการเข้ามาแสวงหาค้ากำไรลงทุนกันเยอะแยะนะครับ
ท่าเรืออืม ครับครับ
ก็เลยมีพันธมิตรขึ้นมา โดยปริยายนะครับแล้วก็ความชัดเจนของเขาก็ชัดเจนนะครับว่าเขาต้องการ
ฮะ
สถาปนา พื้นที่เพื่อ ที่จะชิงความได้เปรียบในการต่อรองตาม MOU 43 นะครับหมายความว่า
อืม
MOU 43 ข้อ 5 เนี่ยจริงๆบอกว่าห้ามเคลื่อนย้ายกำลังห้ามยึดครองพื้นที่เพิ่มและให้ไปเจรจากัน
อา
แต่ระหว่างเนี้ยก็ฉวยโอกาสนะครับแล้วก็จะไปว่าเขาทั้งหมดก็ไม่ได้นะครับอย่างรัสเซียเนี่ยก็สถาปนานะครับแนวต้านใหม่พื้นที่ใหม่ เขตแดนใหม่ทุกวันนี้ฮะสัปดาห์นี้ก็ขยับอยู่
ครับ
ตาม เขต กันชนทางด้านความมั่นคงหรือ security buffer zone นะครับเพื่อ
ฮะๆ
ที่จะฉวยโอกาสที่ยูเครนอ่อนแอลง ในการเจรจานะครับเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดนะครับ
ครับ
ว้าก็ทำแบบนั้นทั้งที่
อ่า
ทะเลาะกับทหารเมียนมาทหารทัพมาดอแต่ก็สถาปนาเคลื่อนเข้ามาในพื้นที่เราหรือว่าพื้นที่ที่พิพาทเพื่อเอาประโยชน์ไว้ก่อนครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ชัดเจนนะครับเราไม่ ดำเนินการเชิงรุกโดย หลีกเลี่ยงการปะทะด้วยนะครับ
อืม
แล้วเราก็ไม่มีความเข้มแข็งเนี่ยเขาก็จะอาศัยความได้เปรียบตรงนี้ไปก่อนเพราะกลัวว่า ถ้าดูปัจจัยทั้งหมดเนี่ยเราได้เปรียบอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเราตั้งหลักได้มีเอกภาพเนี่ยยังไงเขาก็เสียเปรียบเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับเขา
ฮะ
แถมผู้นำยังสนิทสนมกันด้วยก็คงจะเป็น ตัวควบคุมไม่ให้มันบานปลายได้เขาก็อาจจะตัดสินใจแบบนั้นนะครับแล้วก็ย่ามใจ
อ
อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ของหลายๆฝ่ายนะครับไม่ใช่พวกผมพวกเดียวครับ
ืม เข้าใจ ครับคือเขาก็ถือโอกาสความสนิท กับผู้นำรัฐบาลเราและเอาใช้ประโยชน์ของเขาเราก็คงต้องใช้แบบเดียวกันแต่ว่าต้องปกป้อง ความเป็นสิทธิประโยชน์ของประเทศไทยไปพร้อมกันแต่ก็ถือโอกาสที่ทั้งคู่จะวินวินได้ด้วยการเจรจาหาข้อยุติซะให้ได้เหมือนกันโอ้มันซับซ้อนเหมือนกันแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะยืนจุดไหนและเดินไปให้ได้อันนี้อาจารย์ปณิธานชี้ช่องไปแล้วอาจารย์เมื่อกี้พูดถึงว้าเนี่ยผมเพิ่งเห็นรายงานว่าเขากำลังจะยกตัวเองเป็นรัฐขณะเดียวกันเขาก็ต้องลดการค้ายาเสพติดลงแต่ว่าทุกทั้งโลกก็รู้ว่าเขาค้าเขาก็เลย เปลี่ยนฐานหมายถึงว่าไอ้ที่จุดค้ายาเสพติดต่างๆเนี่ยออกนอกเมืองหลวงมาผมเพิ่งเห็นในรายงานที่ได้มาจากทางรัฐฉานเขาทางฝั่งไทยใหญ่เขาส่งรายงานนี้ผ่านทหารไทยเนี่ยมาที่ปปสบ้านเราก็เข้าใจว่าฝ่ายความมั่นคงคงจะได้กันไปแล้วนะครับแต่หมายความว่าว้าเองเขายังค้าแต่ว่าเขาอาจจะกระจายไอ้จุดผลิตยาเสพติดออกมาจากที่เดิม แล้วเราจะไปตามต่อยังไงคือคุณทักษิณบอกว่านี่ถ้าเขาไม่ยอมเลิกเราจะส่งคนเข้าไปในทางปฏิบัติมันจะทำได้เหรออาจารย์ฮะ
ครับครับ จริงๆการเคลื่อน ของห้องผลิตห้องทดลองห้องโรงงานขนาดเล็กเคลื่อนที่
อ่า ครับ
ผลิตยาเสพติดเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการ จับตาดูการเคลื่อนไหวอยู่แล้วจากทางฝั่งเราจากสหรัฐอเมริกา
อ่า
จากยุโรปนะครับก็มีเครื่องไม้เครื่องมือจับความเคลื่อนไหวเหล่านี้จริงๆก็เอามาเปิดเผยได้ครับว่ามันอยู่ตรงไหนยังไง
ครับ ครับ ห้า
นะครับแล้วก็จะได้ทราบกันนะครับ
ครับ
จะได้ตอบคำถามว้าด้วยนะครับเห็นว่าเขาถามคุณวาสนพงษ์มาแล้วนะครับว่าเขาอยากค้ายาเสพติดตรงไหนยังไงนะครับ
เขาถามคุณทักษิณนะไม่ได้ถามผมแต่ผมตอบได้จริงๆผมเห็นรูปถ่ายดาวเทียมแล้วอาจารย์หรือจะโดรนก็ไม่ทราบ
ก็ คุณว่า ใช่ครับ ก็ต้องตอบเข้าไปนะครับ
ห้าฮะ
จะว้า กลุ่มไหนก็ว่ามานะครับจะได้แยกแยะชัดเจนเราก็ยังอยากเป็นมิตรกับส่วนที่ดีอยู่นะครับ
ครับครับ ครับ
แล้วกองกำลังของจีนที่ประชิดพรมแดนของรัฐฉานและเข้าไป นะครับปฏิบัติการหลายอย่างเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยเราได้ถ้าคุยกันรู้เรื่องแต่ว่า
ฮะ
ตรงนี้ก็เป็นเขตอิทธิพลของจีนไปแล้ว
อืมอืม
นะครับเขาไม่ได้สถาปนาแนวต้านหรือแค่เขตแดนนะครับว่ากันว่าเขาเข้าไปสถาปนาทั้งรัฐเลย
อา
นะครับแล้วก็ช่วยให้ว้าเข้มแข็งจริงหรือไม่เนี่ยก็ต้องหาพิสูจน์กันนะครับจริงๆระบบออนไลน์นี่พิสูจน์ไปนานแล้วนะครับพูดแล้วเดี๋ยวท่านผู้ฟังจะเบื่อนะครับเพราะฉะนั้นความชัดเจนต่างๆเหล่านี้มันปรากฏอยู่แล้ว
ฮะ ครับ อืมอืม อา ครับ
เพราะฉะนั้นการดำเนินการเชิงรุกเนี่ยนะครับจริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีที่กดดันเขา
ฮะ
แต่ว่ากดดันเฉยๆด้วยคำพูดมันไม่ได้นะครับ
อืม
แม้แต่ภาพถ่ายทางดาวเทียมเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เชื่อถือกันทั้งหมด
อืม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 
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องตอกย้ำต้องเปิดเผย หลายส่วนนะครับในเมียนมาเนี่ยมีพันธมิตร ลับๆที่ไม่รับอยู่เยอะนะครับ
ครับ
ทั้งญี่ปุ่นทั้งฝรั่งเศสนะครับ ทั้งรัสเซียทั้งจีน
อืม
ทั้งไทยด้วยกันเองเนี่ยแหละครับอีกหลายส่วนก็ช่วยกันเปิดเผยข้อเท็จจริงเหล่านี้ให้ประชาชนรับทราบฝ่ายบริหารฝ่ายนโยบายตัวแทนของเราที่เลือกกันไปก็จะได้ตัดสินใจได้ถูก
ฮะ ฮะ ครับ
นะครับเอาเข้าจริงจริงๆนะครับรัฐสภาฝ่าย
อืม
คณะกรรมาธิการเนี่ยควรจะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องไปให้ข้อมูลแล้วก็ถ่ายทอดสดอย่างที่หลายประเทศทำ
อืมอืม
นะครับเราก็จะได้เรียนรู้ด้วยนะครับอันไหนที่เราไม่รู้หรือเข้าใจผิดกันเราจะได้เห็นชัดว่า
ฮะ
ข้อมูลข้อเท็จจริงเป็นยังไงใครสั่งยิงใครก่อน
อา
นะครับ
ครับ
ห้องทดลองมันเข้ามายังไงเข้าเอายาเสพติดเข้ามา ทิ้งไว้ตามแนวชายแดนอย่างไรนี่ในพื้นที่รู้กันหมดนะครับคุณวัฒนพงศ์ครับ
ฮะ ครับ ครับครับ
แล้วไปจับไปดำเนินการกันยังไงนะใครเข้าใครออกนะครับจีนเขาขอให้เราทำอะไรเราทำได้ไม่ได้ยังไงก็เปิดเผยมาก็ได้ครับ
อา
จะได้ไม่ผิดใจกัน ไม่ใช่ว่างอนกลับบ้านไปอย่างนี้นะครับบางเรื่องที่ขอเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกครับ
ครับครับ
นะครับอย่างเช่นการมาวางกำลังอะไรกันแบบนี้ก็บอกก็พูดไปเลยนะครับ
ครับ
ไม่ผมคิดว่าถ้าอ้ำอึ้งเนี่ยมันอาจจะเสียเปรียบ ถ้าจีนเขาใช้ประชาชนเขาเป็นฐาน
อืม
ในการสนับสนุน การดำเนินนโยบายต่างประเทศของเขาเราก็จะต้องทำอย่างนั้นแต่ว่าปกติเราไม่คิดนะครับว่าเรื่องการต่างประเทศมันจะมาหนุนใครและเป็นเรื่องห่างตัว
อืม
ก็อาจจะมีคุณวัฒนพงศ์กับผมกับท่านผู้ฟังไม่กี่คนนี่แหละครับที่พูดกันแล้วพูดกันอีกจนฟังแล้วก็เบื่อพูดแล้วก็เบื่อครับ
แต่มันจริงๆมันกลับมาใกล้ตัวมากเพราะยาเสพติดมันใกล้ตัวเรามากอาจารย์เราเดินไปปากซอยเราเจอยาเสพติดแล้วคือทุกที่ในประเทศไทยที่มียาเสพติดขายอีกนิดเดียวจะเข้าเซเว่นแล้วอาจารย์อันนี้พูดประชดนะฮะคือประชดนะฮะแต่ว่ามันใกล้ตัวมากและผมเชื่อว่าตอนนี้ด้วยคุณทักษิณจุดประเด็นคุณนายกอิงก็ขานรับแม้แต่เมื่อกี้ผู้การแต้มมาอยู่มาในยุคสมัยที่ก็ปราบยาเสพติดอุตลุดอาจารย์ปณิธานก็เกาะติดเรื่องนี้มาเพราะมันสำคัญกับประเทศไทยเหลือเกินผมว่ามันคงถึงเวลาแล้วล่ะเพราะวันนี้สื่อมันเปิดขึ้นอย่างที่อาจารย์ว่าอาจารย์ครับงั้นเราแวะไปที่อเมริกานิดนึงคืออเมริกาค้าไอ้เจ้า tariff กับเราและวันนี้เมื่อวานนี้นายกก็บอกว่าเราจะรอเดือนหน้าของเราไปแต่ว่าเขามีพลิกกลับระหว่างเขาภายในกันเองระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายตุลาการอาจารย์ประเมินเรื่องนี้แล้วมันจะไปยังไงต่อและเราควรจะเอายังไงโลกควรจะเอายังไงกับอเมริกาดีครับอาจารย์
ครับครับเราต้องเอาตัวเราเองให้รอดก่อนถูกไหมครับ
<laughs> ถูกครับ
เราต้องดูว่าสินค้าตรงไหนที่ โดนแล้วนะครับบางอัตราเนี่ยบังคับใช้แล้วใช่ไหมครับมีผลกระทบแล้วแล้วก็
ครับ ครับ
พยายามแก้ปัญหาตรงนี้แล้วก็ถ้าเป็นไม่ได้ก็เจรจาตรงนี้ก่อนซึ่งอันนี้เป็นปัญหาซึ่งยากมาก
อืม
ทางอาเซียนก็ขอให้มีการพูดคุยกันก็ยังไม่ได้รับคำตอบเราเองขอให้พูดคุยกับเราก็ยังไม่ได้รับคำตอบแต่หลายประเทศในอาเซียนไปคุยแล้ว
อือฮึ ฮะ
ใน6ประเทศที่เขาระบุชัดเจนรวมทั้งเราเนี่ยนะครับไปคุยกันเกือบหมดแล้วยกเว้นเรา
ครับ
นะครับ
อืม
อันนี้ก็ต้องแก้ปัญหาตรงนี้ไปก่อนว่าเขาจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เราต้องพยายามดูแลคนของเราพยายาม ลดการตื่นตระหนกของผู้ประกอบการแล้วก็พยายามเจาะช่องไปการเจรจาทางตรงทางอ้อมเขาเจรจากันทุกวัน
ครับ
ที่กรุงวอชิงตันดีซีนะครับนอกรอบนะครับแต่
อืม
ถ้าจะพูดกันว่าทุกวันก็คงไม่ใช่เดี๋ยว จะฟังเหมือนเกินเลยไปแต่เขาเจรจากันบ่อยมากนอกรอบนะครับผมอยู่ที่นั่นตอนสอนหนังสือที่จอห์นฮอปกินแต่รู้ดีว่าทุกวันศุกร์เนี่ยนะครับคนสำคัญของรัฐบาลก็จะมาเจอกันกับพวกนักวิชาการกับ
ฮะๆๆครับ
ทูตานุทูตซึ่งจะมีเจ้ามือมีเจ้าภาพเลี้ยงอาหารวุ่นกันเลยนะครับกัมพูชาเนี่ยทำบ่อยมากสมัยนั้นท่านทูตคนหนึ่งเราก็รู้จักดี
ครับ
มีชื่อเสียงมากสิงคโปร์อยู่ที่นั่นนาน12ปีท่านทูตนะครับจัด
อือฮึ
งานพบกันกับผู้นำของคอนเกรสผู้นำรัฐบาลบ่อยเราก็เข้าไปร่วมพบนะครับลักษณะแบบนี้ก็เจาะเข้าไปเลยซึ่งเข้าใจว่าเขาทำกันอยู่แต่ว่ามันต้องชัดกว่านี้นะครับประเด็นที่ 2คือ
อือฮึ
ใช่ครับเขากำลังปั่นป่วนเขากำลังตรวจสอบถ่วงดุลกันอยู่ศาลก็เริ่มออกคำสั่ง มาแล้วนะครับแต่ว่า
อืม
คำสั่งเหล่านี้ก็จะต้องไปสู่ศาลสูงสุด
ครับ
แล้วก็เขามีมาตรการอื่นๆนะครับอย่างเช่นเรื่องของภาษี ตามมาตราอื่นๆนะครับ301และอื่นๆอีกที่เขาใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็คงเดินหน้านะครับ ขึ้นอัตราภาษีในส่วนอื่นที่ยังไม่เป็นคดีหรือว่าที่เป็นคดีเขาก็อาจจะขอร้อง ขอชะลอขอนะครับต่อสู้ในศาลอื่นๆแต่ว่าฝ่ายบริหารเนี่ยของอเมริกันเนี่ยเดินแน่ นะครับเดินหน้าแน่จัดการ กับเรื่องที่เขาบอกว่าไม่ยุติธรรมก็คือเรื่องการค้าที่เอาเปรียบเขา
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปรอนะครับแล้วก็กระบวนการของเขาเองก็ให้เขาว่างเขาไป
ครับ
ครับ
ครับอาจารย์ครับวัดมีคำถามคาใจอยู่ข้อหนึ่งที่ตัววัดเองก็คิดไม่ตกจริงๆครับอาจารย์คือว่าไม่เข้าใจว่าคุณทรัมป์ทะเลาะกับฮาร์วาร์ดทำไมอะครับอาจารย์ <laughs>
ครับ จริงๆเรื่องนี้เราหองระแหงมานานตั้งแต่สมัยที่แล้ว
เออใช่ฮ่า
นะครับเพราะว่า มหาวิทยาลัยทางฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็มองว่า เป็นแหล่งบ่มเพาะของพวกสุดโต่งพวกที่สายจัดพวกที่ต่อต้าน
ซ้าย อ่า
นะครับกลุ่มอนุรักษ์แล้วก็นั่นคือประเด็นทั่วไปแต่ประเด็นเฉพาะก็คือประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยมีคดีกับหลายคนนะครับ
ครับ อืม
ในมหาวิทยาลัยในแวดวงวิชาการแล้วก็นิสิตนักศึกษาต่างๆเหล่านี้ที่รณรงค์ต่อต้านพรรครีพับลิกันนะครับ
อืมอืม
ตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับในการหาเสียงเนี่ยก็ชัดเจนว่าเป็นเป้าสำคัญนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่เจ็บปวดใจคุณทรัมป์มากที่สุดก็คือก็เอาเงินรัฐบาลของคุณทรัมป์สมัยที่แล้วเนี่ยมาบ่มเพาะนะครับมาดำเนินการต่อต้านคุณทรัมป์เอง
อืม
เพราะฉะนั้น พอได้กลับมาใหม่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่สุดเรื่องนึง นะครับแล้วตอนนี้ก็ให้อำนาจกระทรวงการต่างประเทศไปจัดการนะครับต้องดูคลิปของรัฐมนตรีต่างประเทศรูบิโอไป
อืม อ่า ฮ่าฮ่า
เปิดศึกกับที่คอนเกรสนะครับ
ครับ
สนุกมากครับนอนไม่หลับเลยทั้งคืนเลยครับไม่รู้กี่
โอ้
ศึกกี่วงในเรื่องมหาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยนะครับ
ฮ่า
เพราะเขามองว่า ถึงแม้ว่าจะเอานักศึกษาต่างชาติเข้ามา 30% นี่จริงมหาลัยอื่นสูงกว่านั้นเองนะครับ
ครับ
ของจอห์นฮอปกินที่ผมเคยไปสอนเองก็สูงนะครับ
ฮะ
ไล่ๆกันมีสูงกว่านั้นอีกถึง40กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบจะ 50% แล้วด้วยซ้ำ
โอ้โห ครับ
ฮาร์วาร์ดอยู่ในระดับกลางๆเท่านั้นเอง
อืม
แต่เขามองว่าเป็นแหล่งที่ มีอิทธิพลมากเป็นภาคเอกชนที่ควบคุมไม่ได้
อืม
นะครับมหาลัยของรัฐเนี่ยยอมหมดแล้วครับตอนนี้เพราะว่ารัฐบาลกลางมีอำนาจแต่ว่าอันนี้คือมหาลัยเอกชนนะครับ
ตัดงบ อืมฮะ
แล้วก็มีเงินทุนสนับสนุนเยอะเขากลัวว่าเงินเหล่านี้
ครับ
ที่หัวก้าวหน้าของฝ่ายเดโมแครตจะไหลเข้าไปแล้วก็ซ่องสุมกันทำให้เขาลำบากนะครับมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งอิทธิฤทธิ์ของฮาร์วาร์ดเนี่ย
อืม
ชัดเจนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มีการดำเนินการหลายอย่างรวมทั้งการฟ้องร้องอาจารย์หลายคนนะครับที่ลอกเลียน ข้อ งานวิจัยข้อสรุปต่างๆก็มีคดีความกันเยอะครับ
ห้า
ศึกนี้ภายในเนี่ยค่อนข้างรุนแรงครับแล้วก็กระทบกับนักเรียนไทยนักเรียนต่างชาติ
อืม อืมอืมอืม
นะครับค่อนข้างมากนะครับทุกคนก็อกสั่นขวัญแขวนอยู่ครับตอนนี้แต่ว่าเขาเดินหน้าเต็มที่ครับเพราะว่า
ครับ ครับ ห้าครับ
มันเป็นเรื่องหลักการด้วยของพรรคมันเป็นเรื่องส่วนตัวด้วยนะครับ
อ่า
แล้วก็มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับฐานเสียงด้วย
ครับครับ
คนอเมริกันทั่วไปก็มองว่าพวกนี้คือหอคอยงาช้างนะครับ
เข้าใจฮะเป็นจริงๆแหละครับอาจารย์อืมครับครับ
แล้วก็เอื้อมไม่ถึง นะครับแล้วก็ใครเข้าได้ ก็มีงานทำอยู่ในระบบนะครับเพราะฉะนั้นคนชั้นกลางทั่วๆไปก็ผมคิดว่าลึกๆแล้ว
อืม หมั่นไส้
ผมอยู่ที่นั่น10 กว่าปีสัมผัสได้เลยครับว่าเขามองว่าพวกนี้เป็นคนชั้นสูง
ใช่ใช่ snob bitch <laughs> หมั่นไส้อาจารย์ครับ หมายความว่าคุณทรัมป์เอาคืน เอาคืนทั้งส่วนตัวและกระชับอำนาจและความที่ตอนนี้เขาเป็นร่างทองร่างทองคือหมายความว่าทั้งคอนเกรสอยู่กับเขาตัวเขาคือถ้าเขาไม่ทำวันนี้ก็ไม่รู้จะทำวันไหนถูกไหมอาจารย์คือเหมือนกับเขามีอำนาจอยู่ในมือเต็มเปี่ยมเหลือเกินดังนั้นโอ้เรื่องนี้ดูเหมือนมันไม่จบแน่แล้วฮาร์วาร์ดเนี่ยก็รากลึกขนาดที่จะต้านการเกิดทำแล้วตอนจบมันจะเป็นยังไงฮะอาจารย์มองเห็น ตอนจบมันไหมฮะว่ามันต้องตายกันไปข้างเหรอฮะอาจารย์
อันนั้นคือเป็น worst case หมายความว่าก็คงไม่มีใครชนะและเหยื่อก็คือคนที่จะต้องไปรับความรู้ไปเรียนหนังสือไม่ว่าจะเป็นจีนเป็นไทยเป็นฝรั่งชาติอื่นๆก็จะเป็นเหยื่อชั้นดีนะครับให้เขาต่อสู้กันอันนี้ก็
เออฮ่าฮ่า เออ ครับ ครับ ครับ
คงจะต้อง หลีกไม่ให้ไปสู่ กรณีที่แย่ที่สุดร้ายแรงที่สุดหรือ worst case scenario
อ่าครับ ครับ
กรณีกลางๆอย่างที่มหาลัย top 10 ของรัฐนะครับ
ครับ
พวกมหาลัยของแต่ละมลรัฐที่ใหญ่ที่สุดนะครับอย่างเช่นอิลลินอยส์
อืมฮึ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 มครับ
วิสคอนซินพวกนี้นะครับ ก็จะหาทางปรองดองรอมชอม
ฮะ
บางเรื่องก็คุยกันต่อรองกันจริงๆต่อรองได้นะครับถ้าไม่ออกมา เผชิญหน้าปะทะกันแต่ว่า
อาละวาดอืมอืม
มันจุดประกายอีกเรื่องหนึ่งมาตั้งแต่แรกด้วยนะครับเมื่อไม่กี่เดือนก่อน
ครับ
นะครับก็คือเรื่องของการต่อต้านชาวยิว
อ่าประท้วง
นะครับ ในมหาลัยต่างๆอย่างรุนแรง
กาซานี่แหละค่ะประเด็นกาซาขยายใหญ่ว่างั้นใช่ไหมฮะอาจารย์อืม
ใช่ครับพอขยายใหญ่มันก็กลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อนขึ้นเยอะเพราะมันไปเกี่ยวข้องกับนโยบายต่างประเทศทุนของชาวยิวที่สนับสนุนรัฐบาลอยู่
อืม ครับ
นะครับก็แต่ว่าการรอมชอมปรองดองนี้อาจจะต้อง
ครับ
มีการควบคุมโควต้า ที่จะได้ทุนจากรัฐบาลกลางบ้างนะครับอันนั้นคือเรื่องใหญ่สุดนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าไม่เอาเงินของรัฐบาลของคนอเมริกันมาให้นักเรียนต่างชาติก็จะช่วยได้เยอะ
โอ
ผมอ้ยู่มา10 กว่าปีก็ผ่านมา2
ฮะ
สมัยนะครับ
ฮะ
สมัยรีพับลิกันก็ตัดเงินทุนพวกผมเกือบหมดนะครับดีที่ผมยังรอดมาได้10 กว่าปีผมก็ใช้เงินทุนอเมริกันทั้งหมดนะครับเพราะว่า
เออ
เราเงินเราถูกใช่ไหมครับแล้วเราก็ไม่ได้มีฐานะแบบ
ครับ ใช่ๆก็ต้องใช้ทุนน่ะอืมๆ
คนที่เขามีสตังค์เราก็ต้องอาศัยเงินทุนอเมริกัน
ครับครับครับ
พอเราเรียนจบเขาก็อยากจะให้เราทำงานต่อเพราะเขาขาดทุน
อา
ช่วง รอยต่อระหว่างเรแกนกับคาร์เตอร์นะครับช่วงประธานาธิบดีคาร์เตอร์นี่ได้เงินทุนเยอะครับ
ครับ ฮะๆ
ได้สอนหนังสือได้อะไรต่ออะไรพอช่วงเรแกนเขาประกาศยึดเงินคืน
เออ
เงินก็หายไปเกือบหมดดีที่อาจารย์ช่วยไว้ให้ทำงานเพิ่มเติมเป็นพิเศษก็อยู่รอดมาได้
อืม อือฮึๆๆๆ
นะครับแล้วตอนนี้ก็คล้ายๆกันนะครับเขาก็จะดึงเงินกลับจริงๆเม็ดเงินนะไม่มากนะครับแต่สัญลักษณ์ทางเรื่องการเอาเงินภาษีของคนอเมริกันมาหนุนต่างชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทางทรัมป์คงมองว่ายอมไม่ได้อันตรายที่สุด
อืม ครับ อืมเข้าใจ
มีผลกระทบต่อการเมืองสูงครับ
อืมคือเหมือนกับให้คนอเมริกันมาออกเงินให้คนจีนเรียนนะอันนี้พูดแบบดราม่าให้มันเต็มสูบเพราะว่าจีนเยอะสุดถูกไหมอาจารย์คือไทยอะอาจารย์ก็น่ารักจะตายกลับมาเห็นไหมเราก็ทำความเข้าใจกับอเมริกันกันเป็นซอฟต์พาวเวอร์อาจารย์ปณิธานก็เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของอเมริกัน <laughs> แต่เราเป็นไทยถูกไหมอาจารย์
ครับก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ รุ่นโบราณนะครับ ที่ไม่ได้ซอฟต์พาวเวอร์มากนะครับแต่ว่าผมนี่ก็เรียนกับโรงเรียนศาสนาคริสต์มาโดยตลอดเขาก็หวังว่าผมจะเปลี่ยนไปเป็นคริสต์ตั้งแต่เด็กนะครับ
ก็อาจารย์จบกรุงเทพคริสเตียนโรงเรียนคริสต์ผมจำได้ใช่ใช่ใช่โอ้
ที่อำเภอเบตงที่หัดใหญ่ ที่กรุงเทพ แต่ว่า ซอฟต์พาวเวอร์ของเขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนเราได้เราก็นับถือศาสนาพุทธมาถึงทุกวันนี้
ใช่และเราก็เป็นไทย
แล้วก็ขอบคุณอเมริกันที่จ่ายเงินให้เราเป็น10 ปีนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็ออกมานะครับท้วงติงอเมริกันเยอะนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าเราเข้าใจระบบก็ดีผมเคยทำงานให้กับสสอเมริกันด้วยนะครับที่โอไฮโอ
ครับ ฮะ
ถิ่นของท่านรองเจดีแวนซ์ก็เข้าใจระบบก็ดีเพราะจริงๆพื้นฐานเป็นคนน่ารักแต่ตอนนี้เขาลำบากเขาเดือดร้อน
อ่า ครับ
การเอาเงินของเขาไปทำให้นักเรียนจีนหรือนักเรียนต่างชาติ เรียนแล้วก็จะแถมเขาคิดว่าขโมยเทคโนโลยีเขาอีก
อ่าสายลับอืม
แล้วมาขายสินค้า แล้วก็เอากำไรเขาอีกเขาบอกมันหลายต่อเกินไปมันรับไม่ได้ครับเราก็เข้าใจนะครับ
ครับครับ
ว่าเขายืนอยู่ตรงไหนคิดยังไงครับ
ครับครับนั่นแหละครับทำให้พวกเราอย่างน้อยคือพวกเราหมายถึงคนไทยเราเข้าใจที่จริงเข้าใจที่อเมริกาและเราจะเป็นสะพานที่ดีของโลกใบนี้ได้ขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเราคุยกันใหม่วันนี้ชัดเจนแทบจะทุกเรื่องเลยครับอาจารย์ครับขอบพระคุณอาจารย์ปณิธานครับสวัสดีครับผม
ครับยินดีครับสวัสดีครับ